สวัสดีครับทุกท่านครับผม วันนี้อากาศดีแจ่มใสนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับ เช้านี้ก็ตก เล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาเยี่ยมแปลง ครัวเรือนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง นี่คือที่ป้ายนะครับโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ครับ กิจกรรมพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับ ที่โครงการปรับปรุง แบบแปลนที่ดินของนางลำไย ชำนาญหมู่ที่สาม ตำบลหนองสัง อำเภอแก่งคอยจังหวัดชัยภูมินะครับเนื้อที่สามไร่สัดส่วนสอง สามนะครับ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
นี้มาดูการทอดแหนะครับ หนองนี้เป็นหนองปลาดุกครับมันเป็นหนองเล็ก นี่ก็หนองใหญ่หนองใหญ่เลี้ยงปลานิลปลาตะเพียน ปลาทั่วไปนะครับ ปลาซิวก็มี
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว
แดดร่มลมตกแล้วนะครับ
ยังต้องคิดต้องทำดี
อากาศ เย็นๆลงมาแล้ว
ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป
ก็ได้เวลาปล่อยไก่
แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
อ่ามาแล้วโอ้โห ออกมาออกกำลังกายนะครับไก่อารมณ์ดี
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
มากินน้ำก่อน
อยู่อย่างพอดี
น้ำจาก
ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
ธรรมชาติต้องกินน้ำก่อนนะครับ ครั้งแรก
สุขที่แท้ในชีวิตคน
แต่น้ำใน ในคอกในเราก็มีอยู่นะครับก็ทำไว้อยู่
จะค้นเจอได้ไม่ไกล
แต่มันชอบออกมากิน ตรงนี้นะครับ
ในใจของคน
ก็ออกมาวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้ อ่าวิ่งเล่นละ
รู้จักเพียงพอ
วิ่งลงเล่นออกกินหญ้าออก
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
ส่วนอาหารจะให้ในคอกเลยนะครับ
อยู่อย่างพอดี
ไม่ได้เอาให้อยู่ข้างนอก แต่มันก็ชอบที่จะออกมา
ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
ไก่ทั้งหมดมีประมาณสี่ห้าตัว
สุขที่แท้ในชีวิตคน
กินน้ำก่อน กินน้ำอยู่ตรงนี้มันคงจะ
จะค้นเจอได้ไม่ไกล
ชอบมากกว่าที่กินอยู่ในเล้า
อยู่ในใจของคน
หา
รู้จักเพียงพอ
หญ้ากินนะครับ
แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร
หิวน้ำมาก กินน้ำไม่หยุดเลย ทุกวันครับในอากาศดีๆฝนไม่ตกก็จะปล่อยออกมา เราไปดูในเล้าครับว่าเป็นไงบ้าง เล้าไก่ มีรายการไข่ไหม อืมแล้วเข้าไปดูกัน เข้าไปดูไข่กันว่าไข่ไหม อืม ไข่อยู่นะหลายฟองอยู่ อืม อืมก็จะมา รวมกันไข่นะครับ เก็บได้แล้วโอ้โหหลายฟองเลยหลายสิบฟอง นี่ นี่ พอมันออกได้เวลาเย็นนะเก็บอย่างนี้ทุกวันครับ วันนี้ก็ได้ขาย หัวอาหารเปียงไหมครับอาหาร สมข้าวนะครับข้าว นี่ โอ้โหได้คุดถังน้อย ได้กี่ฟองครับ นับไหม อืมยี่ห้า อืมโอ้โหวิ่งหากินที่ โอ้ถังนี้เยอะเลย ออกมากินทางนี้นะครับ คุยเขี่ยกิน นี่เขาเรียกว่าไก่อารมณ์ดีไม่ต้องเปิดเพลงให้ฟัง ตกเย็นๆเราต้องเอาใจมันด้วยการปล่อยให้ออกมาวิ่งนะครับ แต่นี้มันก็ข้ามไปไหนไม่ได้เพราะว่าสอง ฝั่งทางนี้ก็จะมีคลอง ของไส้ไก่ ล้อมรอบไว้นะครับ ล้อมรอบของไส้ไก่ไว้ จะวิ่งอยู่ภายในนะครับ วิ่งหากินอยู่ภายใน ทางนั้นก็จะเป็นหนอง ครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่คือแปลงของครัวเรือนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง นางลำไยชำนาญบ้านกลาง หมู่ที่สามตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ